Telephone.
การโทรศัพท์ การเริ่มประโยคสนทนาทางโทรศัพท์สามารถเริ่มต้นด้วยประโยคทักทายทั่วไป เช่น
Hello, hi, good morning.
ตามด้วยการบอกชื่อของผู้พูดเบอร์โทรศัพท์หรือสถานที่ดังตัวอย่างต่อไปนี้
Is speaking.
รับสายพูดอยู่ค่ะ
Is speaking.
รับสายพูดอยู่ค่ะ
This is.
นี่คือ
This is.
นี่คือ
Is that.
ที่นั่น ใช่ไหม
Is that.
ที่นั่น ใช่ไหม
Yes, it is.
ค่ะ ถูกแล้ว
No, this is.
ไม่ใช่ค่ะที่นี่คือ
Hello, Wanali Restaurant. May I help you?
สวัสดีครับที่นี่ร้านอาหารวนาลี มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
Hello, Wanali Restaurant. May I help you?
สวัสดีครับที่นี่ร้านอาหารวนาลี มีอะไรให้ช่วยไหมครับ